การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกทำให้ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนไปตลอดเวลา LH Bank ในฐานะสถาบันการเงิน เราพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการทางการเงินให้ได้ในทุกมิติ ต้องรวดเร็ว แม่นยำ และมีความจริงใจ มากกว่าธนาคารเราต้องการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่มีคุณภาพ เราจึงมุ่งเน้นในการพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ บริการ พร้อมยกระดับศักยภาพของบุคลากร เพื่อเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ที่สามารถส่งมอบประสบการณ์ที่ดี เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าของเรา
We will leverage CTBC's successful wealth management experience in Taiwan to serve the local customers here in Thailand. With the benefit of big data analysis assistance, we expect our financial advisory services will be leading the market here.
ลูกค้าคือหัวใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเรา เราจะเริ่มต้นจากการตั้งคำถามอยู่เสมอว่าอะไรคือเครื่องมือที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ การศึกษาพฤติกรรมลูกค้าเพื่อให้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่เราใช้ในการคัดสรรและออกแบบ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์และบริการของเรา มีความเหมาะสมตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของลูกค้า ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันครับ
ถ้าถามถึงการดูแลลูกค้านะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่เรานะคะจะสามารถเสนอบริการที่เหมาะสมให้กับลูกค้าได้อย่างแท้จริง เพราะเรามองลูกค้าคือ partner สิ่งที่เราต้องทำคือการต่อยอดและสร้างโอกาสการเติบโต เสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจของลูกค้า เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
นวัตกรรมเข้ามามีผลต่อทุกชีวิตทำให้พฤติกรรมและความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไป ทุกสิ่งสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยไร้ขีดจำกัด ทั้งด้านเวลาและสถานที่ในการเข้าถึงบริการ ธนาคารจึงมีการปรับกระบวนการต่างๆ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ทั้งลูกค้าธุรกิจและลูกค้าบุคคล ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกช่องทางการให้บริการของธนาคารครับ
เมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกใช้บริการที่ LH Bank สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือ ความสะดวก ง่าย ไม่ซับซ้อน เราพัฒนาขั้นตอนและกระบวนการการสมัครสินเชื่อ การลงทุนให้เข้าใจง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก และรวดเร็ว เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสูงสุดครับ
เราคัดสรรผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงิน เพื่อนำเสนอทางเลือกที่หลากหลายและเหมาะสม ให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์สูงสุดภายใต้ความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้ โดยทีม LH Bank จะดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด และคอยติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ การเป็นที่ปรึกษาที่สามารถช่วยให้ลูกค้าบรรลุเป้าหมายทางการเงินคือเป้าหมายของเราครับ
เราพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ รู้จักลูกค้าอย่างแท้จริง ใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการวางแผนทางการเงินให้กับทุกท่านได้อย่างแม่นยำ ลูกค้าของเราจะได้รับความสะดวกในการเข้ารับบริการอย่างมืออาชีพในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Wealth Banking Branch Banking Digital Banking และ Tele Advisory เราเชื่อมต่อการให้บริการทุกช่องทาง เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีเหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
We have additional resources from the CTBC International Network, which covers China, Japan, Indonesia, the Philippines, and other Pan-Pacific countries.
เราคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก วางแผนพร้อมกำหนดแนวทาง และเลือกจังหวะการลงทุน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุดครับ
เราดูแลลูกค้านะคะแบบตัวต่อตัว ลูกค้าเนี่ยจะได้รับการบริการแบบใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ
ความเข้าใจและการรับฟังความต้องการของลูกค้า ประสบการณ์ทำให้เราแนะนำบริการได้อย่างแม่นยำ
เรามีความรวดเร็วและคล่องตัวในการแก้ไขปัญหา เพราะสำหรับลูกค้าทุกนาทีมีค่าเสมอ
ด้วยความเชี่ยวชาญ เราสามารถนำเสนอทางเลือกที่เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้าครับ
เราพัฒนาบุคลากรให้รู้จักลูกค้าอย่างแท้จริง เข้าใจถึงความต้องการทางการเงินเฉพาะบุคคล และสามารถวางแผน แนะนำลูกค้าให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางการเงินได้ตามความต้องการครับ
ความใส่ใจรับฟังความต้องการของลูกค้าเพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์และบริการ พร้อมความเชี่ยวชาญของบุคลากร เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีเหนือความคาดหมาย คือสิ่งที่ LH Bank ยึดมั่นและทำมาโดยตลอด ในทุกวันเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า Beyond expectation.